สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด
คลิปนี้มีสปอย ใครไม่พร้อมอาจต้องข้ามไปก่อน และคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อหรือศาสนา
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแนวอิงประวัติศาสตร์เนาะด้านวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ซึ่งธีมเรื่องของเรื่องนี้จะอยู่ในฝั่งยุโรปนะเป็นยุคกลางซึ่งมันเป็นยุคที่แบบคนกำลังคลั่งศาสนากันมากและในยุคนั้นมีความเชื่อกันว่าดวงอาทิตย์และจักรวาลหมุนรอบโลกก็คือเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกให้อยู่ในจุดศูนย์กลางของจักรวาลแล้วซึ่งบางคนอ่ะมีความเห็นต่างในเรื่องนี้ว่าแบบเชื่อไปในอีกแนวนึงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะดวงอาทิตย์มันเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลนะโลกอ่ะหมุนรอบดวงอาทิตย์แต่ว่าคนที่เชื่อแบบนี้ในยุคสมัยนั้นนะก็จะถูกมองว่าเป็นนอกรีตเนาะแล้วก็ถูกเอาจับไปเผาซึ่งกลุ่มพระเอกอ่ะเป็นกลุ่มที่เห็นต่างกับทฤษฎีโลกเป็นศูนย์กลางเขาก็เลยพยายามศึกษาค้นคว้าเพื่อพิสูจน์ว่าทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะเป็นจริงคือคลิปนี้เราตั้งใจจะทำมาเพื่อสนองนี้ตัวเองมากเพราะว่าเราดูเรื่องสุริยปราชญ์แล้วเรารู้สึกว่าชอบมากคือถึงเราจะไม่เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เลยนะแต่เราเป็นคนแบบชอบฟังเรื่องราวเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอมันเป็นเนื้อเรื่องแนวประวัติศาสตร์เนี้ยเราก็เลยชอบคือถึงเราจะรู้ว่าสุดท้ายอ่ะไอทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะมันจะถูกต้องเพราะว่ามันก็เป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้เนาะแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าดูเรื่องนี้แล้วมันมีความลุ้นตรงที่ว่าคือความเชื่อมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนได้ยากมากแล้วแบบกลุ่มคนที่เขาเห็นต่างอ่ะจะไปหักดิบความเชื่อดั้งเดิมอันนั้นได้ยังไงแล้วแบบเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้างเขาต้องสู้กันมามากแค่ไหนต้องมีเจตนารมณ์ที่แรงกล้าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันน่าพูดลงในดีเทลของเรื่องนี้มากคือยุคกลางที่เป็นยุคของธีมเรื่องอะเนาะเขาจะเรียกอีกอย่างว่ายุคมืดซึ่งยุคกลางอะมันแบ่งออกเป็นต้นกลางปลายเนาะซึ่งบางทีอะเขาก็อาจจะเรียกคำว่ายุคมืดเนี่ยแค่ยุคกลางตอนต้นหรือบางทีก็อาจจะเรียกครอบคลุมถึงยุคกลางทั้งหมดเลยซึ่งยุคกลางที่ว่าเนี่ยมันเริ่มต้นหลังจากที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายและที่เขาเรียกกันว่ายุคมืดอ่ะก็เพราะว่ามันเป็นยุคที่เข้าสู่ช่วงเสื่อมโทรมของศิลปะและวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาจักรเข้ามามีอิทธิพลแทนอย่างมากแต่ว่าพักหลังอ่ะคนก็จะเลี่ยงคำว่ายุคมืดเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันก็เป็นคำในแง่ลบอ่ะแล้วบางคนเขาก็คิดว่าเฮ้ยยังไงมันก็มีข้อดีอยู่เพราะว่า มันเป็นรากฐานที่ทำให้เกิดยุคเรเนซองส์ที่ศิลปะเฟื่องฟู ซึ่งยุคเรเนซองส์เนี่ยมันจะอยู่ในยุคที่คาบเกี่ยวกับยุคกลางตอนปลาย กลับมาพูดถึงเรื่องยุคกลางเนาะก็คือยุคกลางเนี่ยเป็นยุคที่คริสตจักรอะเฟื่องฟูมาก แล้วก็ศาสนาคริสต์อะมาเข้าครอบงำแล้วก็ส่งผลมีอิทธิพลต่อทุกด้านในสังคมในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเมืองความเชื่อเนาะแล้วแนวคิดที่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลก็สอดคล้องกับความเชื่อของสังคมในยุคสมัยนั้น ทฤษฎีเมื่อก่อนนะคือทฤษฎีโลกเป็นศูนย์กลางใช่ไหมมันก็คือทฤษฎีที่มีความเชื่อที่ว่าโลกอ่ะเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้วก็มีดวงดาวดวงอื่นอ่ะไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์หรือทั้งจักรวาลเลยเนี่ยโคจรรอบโลก แล้วแนวคิดเนี้ยวางรากฐานกันมานับ สองพัน ปีเลย คือตั้งแต่แบบเพลโตอริสโตเติลโดยมีปโตเลมีที่ทำแนวคิดนี้ให้มันสมบูรณ์ คือภาพที่เห็นในเรื่องอ่ะมันจะมีภาพหนึ่งอ่ะที่แปะอยู่บนผนังก็คือแผนผังนี้เนาะก็คือแผนผังที่เกิดจากแนวคิดของปโตเลมีเนี่ยแหละ โดยแนวคิดเนี้ยมันมีชื่อว่าระบบทอเลมี ซึ่งที่บอกว่าปโตเลมีอ่ะทำแนวคิดเนี้ยให้สมบูรณ์อ่ะก็คือทุกคนเห็นแผนผังไหมว่ามันมีกระยึกกระยักแบบนี้อ่ะอันนั้นแหละคือจุดที่ปโตเลมีอ่ะเสริมขึ้นมา เพราะว่าอย่างในเรื่องก็มีบอกเนาะคือเหมือนเขาสังเกตดวงดาวไปแต่ละคืนแต่ละคืนอ่ะเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมดวงดาวแทนที่มันจะโคจรไปข้างหน้าตลอดอ่ะมันดันมีบางคืนที่แบบโคจรตรงนี้แล้วก็ย้อนถอยหลังเขาก็เลยตั้งแนวคิดมาว่าอ๋อจริงๆอ่ะดวงดาวมันโคจรเป็นลักษณะกระยึกกระยักแบบนี้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะมันก็มีคนเสนอทฤษฎีที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกับทฤษฎีโลกเป็นศูนย์กลางอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งนั่นก็คือทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และคนแรกที่เสนอแนวคิดเนี้ยแล้วทำให้มันแพร่หลายเนี่ยก็คือนิโคลัสโคเปอร์นิคัสนะคะเป็นชาวโปแลนด์ ซึ่งกลับไปในเรื่องสุริยปราชญ์เนี่ยจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี้ยก็คือเกิดที่ประเทศพีนั่นก็คือประเทศโปแลนด์นะเนาะก็คือมีการอิงประวัติศาสตร์จริงของจุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้ แล้วจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เคยมีคนเสนอทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางไปแล้ว แต่ว่ามันไม่แพร่หลายเท่าของนิโคลัสเนาะซึ่งคนแรกจริงๆที่เคยเสนอทฤษฎีเนี่ยก็คืออริสตาคัส โดยทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะคะ ก็ตอนแรกเลยเนี่ยจะได้แผนผังเป็นแบบนี้เลย แล้วภายหลังเนี่ยพอกาลิเลโอกาลิเลอีอ่ะเขาสร้างกล้องโทรทัศน์มาได้อ่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ได้ข้อมูลของดวงดาวเนี่ยมาเสริมมาสนับสนุนแนวคิดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของนิโคลัสเนี่ยให้มันเป๊ะมากขึ้นให้มันแน่นขึ้น แต่จนแล้วจนรอดนะทุกคนถึงทฤษฎีนี้มันจะเริ่มแพร่หลายกันมากแล้วอ่ะแต่ยังไงก็ยังถูกมองว่าเป็นคนนอกรีตอยู่ดี เพราะว่าศาสนาจักรเล็งเห็นว่าทฤษฎีเนี้ยมันขัดกับคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิม ที่มีเนื้อหาอย่างเช่น โลกได้ตั้งสันฐานขึ้นและไม่อาจเคลื่อนไปเป็นต้น ก็อย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วเนอะว่ากาลิเลโอกาลิเลอีเนี่ยก็คือในบั้นปลายชีวิตของเขาเนาะก็คือถูกกักขังกักบริเวณไว้ใน บ้านของตัวเองเนี่ยแหละไปจนตลอดชีวิตเลย ก็คือเขาก็เลยเสียชีวิตภายในบ้านของตัวเอง โดยภายหลังเข้าไปอีกนะคะ ก็มีโจฮันเนสเคปเลอร์เนี่ยแหละที่มาสานต่อแนวคิดทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเนี้ย โดยการทำให้วงโคจรของแนวคิดเนี้ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คือเขาก็คำนวณแล้วก็คิดวิเคราะห์อ่ะจนได้รู้ว่าจริงๆแล้ววงโคจรของดวงดาวมันเป็นวงรีนะ ไม่ใช่วงกลมแบบในแผนผัง แล้วเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบางคืนเราถึงเห็นว่าดวงดาวดวงเนี้ยอยู่ๆมันก็เคลื่อนที่ถอยหลัง แล้วในตัวการ์ตูนเรื่องเนี้ยมีการอธิบายสาเหตุที่ทำให้เรามองเห็นดวงดาวอ่ะมันถอยกลับได้เข้าใจง่ายมาก ก็คือเหมือนกับว่าพอดวงดาวดวงเนี้ยตอนแรกโคจรอยู่ด้านหลังดวงดาวอีกดวงถูกไหมแต่พอดวงดาวดวงเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปก่อนอ่ะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าดวงดาวอีกดวงมุมมองที่เราเห็นจากดวงดาวดวงเนี้ยมันเลยทำให้เห็นดวงดาวอีกดวงอ่ะมันเหมือนเคลื่อนที่ถอยหลังแต่จริงๆมันแค่เราอ่ะเคลื่อนที่ไปหน้าเขาเท่านั้นเองก็คือมันหมายความว่าดวงดาวแต่ละดวงอ่ะมันอยู่คนละเส้นโคจรแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปไม่พร้อมกันนั่นเองก็เลยออกมาเป็นแผนผังที่ว่าวงโคจรของดวงดาวเป็นวงรีอย่างที่เห็นนะคะแล้วสุดท้ายทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะก็เป็นทฤษฎีที่ทำให้ได้บทสรุปว่าดวงอาทิตย์อ่ะเป็นศูนย์กลางจักรวาลจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่เขายังไม่ยอมรับทฤษฎีนี้กันนะเขาก็มีการสั่งห้ามตีพิมพ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแนวคิดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางอะจนกระทั่งปีคศหนึ่งแปดสามห้าถึงจะมีการยกเลิกการห้ามตีพิมพ์โดยสมบูรณ์ซึ่งแบบนี้ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการยอมรับแนวคิดนี้โดยสมบูรณ์จริงๆแล้วก็ได้ก็คือกว่าทฤษฎีนี้จะเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปอ่ะมันก็ใช้เวลานานมากเหมือนกันเป็นร้อยปีเลยคือสิ่งเนี้ยมันทำให้เห็นเลยว่าการต่อสู้ของเขาอ่ะมันต้องมีเจตนารมณ์ที่แรงกล้าจริงๆที่จะตั้งทฤษฎีที่มันขัดแย้งกับความเชื่อแล้วความเชื่อก็เป็นสิ่งที่ลบล้างได้ยากด้วยอ่ะและทุกคนไอ้ทฤษฎีเนี้ยที่เราเรียนรู้กันในปัจจุบันเนี้ยมันเพิ่งเป็นที่ยอมรับกันแค่เกือบสองร้อยปีเองอะซึ่งมันไม่นานเลยนะจบแล้วนะคะกับการเจาะลึกเรื่องสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดนะคะยังไงเราก็เชียร์มากให้ทุกคนอะไปดูเรื่องนี้คือถึงมันจะแบบฟังดูเฮ้ยอิงประวัติศาสตร์เลยมันดูแบบเข้าใจยากใช่ไหมแต่จริงๆคือเรารู้สึกว่าในเรื่องอะเขาทำออกมาแบบสื่อออกมาให้เราเข้าใจได้ง่ายมากเราก็จะป้ายยาซ้ำแล้วซ้ำอีกอยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้ให้ได้ <laughs> ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย